สวัสดีครับ วันนี้ 280,000 กิโลเมตรนะครับกับอาการสตาร์ทไม่ติดครับ เครื่องร้อนแล้วสตาร์ทไม่ติดนะครับ ซ่อมไม่ดีนะครับทำให้กล่องไหม้ได้เลยนะครับสำหรับ Mazda BT-50 คันนี้นะครับ เป็น ข้อมูลที่ใช้ร่วมกับRanger T5 ได้เลยนะครับ อย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อไม่ให้พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆของเราครับ คันนี้นะครับใช้งานมา 280,063 กิโลเมตรครับ ขึ้นหลัก 200,000 ขึ้นเนี่ยนะฮะ เกือบ 300,000 แน่นอนหลายส่วนมีปัญหาครับ โดยเฉพาะระบบที่เกี่ยวกับไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ครับ
คันนี้นะฮะ ติดเครื่องร้อนๆนะครับ จอดติดเครื่อง slow เครื่องทิ้งไว้นะครับ ประมาณสักครึ่งชั่วโมง ดับเครื่องยนต์แล้วสตาร์ทใหม่ทันที หรือทิ้งไว้สัก 5 นาที 10 นาทีก็สตาร์ทไม่ติด แบบนี้ สตาร์ทยังไงก็ไม่ติดนะครับ
สวัสดีครับ เคสในวันนี้นะครับ Mazda BT-50 นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.5 Duratorq นะครับ ที่ใช้ร่วมกับ Ford Ranger นะครับ ตัว T5 นั่นเองนะครับ ตัวนี้ยังเป็นเครื่องยนต์ 2.5 นะครับ แล้วก็มี 3.0 นะครับ ที่เป็นรหัส Duratorq ครับ หรือเป็น common rail ตัวแรกของ Ford แล้วก็ Mazda นะครับ ปัญหาของคันนี้คือเครื่องร้อนและสตาร์ทไม่ติดนะครับ หมายความว่าเครื่องใช้งานได้ปกติ สตาร์ทตอนเครื่องเย็นปกติเลยขับผ่านการใช้งานมาสักประมาณครึ่งชั่วโมง เสร็จแล้วดับเครื่องยนต์นะครับสักประมาณ 5 นาทีเพื่อเข้าห้องน้ำแล้วก็ขึ้นรถกลับมาสตาร์ทใหม่สตาร์ทไม่ติดนะครับ หรือแม้แต่ขับมาร้อนๆแล้วดับเครื่องแล้วสตาร์ทกลับทันทีก็ไม่ติดนะครับสตาร์ทยาวสตาร์ทยาวมากๆเลย ยังไงก็ไม่ติดสตาร์ทจนแบตหมดก็ไม่ติดนะครับ เคสนี้นะครับมีปัญหาที่เซ็นเซอร์ 3 ตัวครับก็คือเซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำนะครับเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์เพลาลูกเบี้ยวครับแต่ที่สำคัญคันนี้นะครับหลังจากที่เราทำการแก้ไขเซ็นเซอร์ไปทั้ง 3 ตัวแล้วนะครับ อาการเครื่องร้อนและสตาร์ทไม่ติดนะครับ ยังคงมีอยู่นะครับ แต่ว่ามันดีขึ้นนะครับ แต่ยังไม่หายขาด ยังมีอุปกรณ์อีกหนึ่งตัวครับที่มีปัญหาก็คือกล่อง ECU ครับของ Mazda BT-50 คันนี้นะครับ ซึ่งจะอยู่บริเวณเสา A pillar นะครับ แล้วก็เรานำออกมาตรวจเช็คนะครับ ปรากฏว่ามีรหัสโค้ดปัญหาอยู่โค้ดหนึ่งก็คือตัวเซ็นเซอร์เพลาลูกเบี้ยวครับ ซึ่งเคลียร์โค้ดยังไงนะครับสักพักมันก็จะเด้งกลับมาครับ ปัญหานี้นะครับเกิดจากตัวเซ็นเซอร์เพลาลูกเบี้ยวนะครับ สัญญาณที่ออกจากกล่องนะครับมีปัญหาครับ เดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขนะครับ ตรวจสอบกล่อง ECU นะครับ แล้วถ้ากล่องเสียจริงนะครับ เราทำการแก้ไขครับ แล้วจะมาดูกันครับว่าอาการเครื่องร้อนและสตาร์ทยากเนี่ยหรือว่าสตาร์ทไม่ติดเนี่ยจะหายไหมสำหรับ Mazda BT-50 คันนี้ครับ
และในขั้นตอนการซ่อมนะครับของเราเริ่มต้นจากการ ตรวจสอบตรวจเช็คนะครับพื้นฐานเซ็นเซอร์หลักอยู่ 3 ตัวครับก็คือเซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำเซ็นเซอร์เพลาลูกเบี้ยวและเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงครับเราตัดสินใจนะครับด้วยกิโลเมตรได้แล้วนะครับเราตัดสินใจเปลี่ยนเลยครับทั้ง 3 ตัวนะครับนี่ครับคือสภาพของเซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นครับซึ่งเป็นเซ็นเซอร์เดิมๆนะครับที่ ติดตั้งในเครื่องยนต์มาจากโรงงานเลยครับซึ่งแน่นอนว่าวันนี้นะครับเกิดการเสื่อมสภาพแล้วนะถึงแม้วันนี้ยังใช้งานได้ดีอยู่แต่การส่งข้อมูลหรือการทำงานต่างๆนะครับเริ่มลดทอนประสิทธิภาพความแม่นยำลงไปนะครับส่งผลให้เกิดความผิดปกติกับการทำงานได้นะครับและนี่เราก็ถอดออกมาแล้วนะครับเปลี่ยนใหม่ทั้ง3ตัวเลยนะครับก็คือเซ็นเซอร์น้ำเซ็นเซอร์ลูกเบี้ยวแล้วก็เซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ
ครับและนี่นะครับคือเซ็นเซอร์ทั้ง 3 ตัวที่เราทำการเปลี่ยนนะครับก็คือ ตัวแรกนะครับเซ็นเซอร์เพลาข้อเหวี่ยงนะครับ CKP นะครับตัวที่ 2 คือเซ็นเซอร์เพลาลูกเบี้ยวหรือ CMP นะครับ และตัวที่3นะครับหลายคนมองข้ามครับอาการเครื่องร้อนและสตาร์ทไม่ติดก็คือเซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นนะครับ ซึ่งคันนี้นะครับจะเป็นรุ่นที่เป็น3ปลั๊กนะครับ3ขั้วแบบนี้นะครับจะมีทั้งรุ่น2ขั้วและ3ขั้วนะครับ3ตัวนี้นะครับเมื่อผ่านการใช้งานมาสำหรับ Ford Mazda นะครับควรจะต้องเปลี่ยนนะครับยกเซตเลยนะครับเมื่อมีตัวใดตัวหนึ่งเริ่มมีปัญหานะครับอย่าเปลี่ยนแค่ตัวเดียวครับเพราะอีกตัวหนึ่งและอีก2ตัวนะครับจะตามมานะครับแนะนำให้เปลี่ยนยกเซตนี้แล้วปัญหาก็จะลดลงครับ ซึ่งการที่เซ็นเซอร์พวกนี้มีปัญหานะครับส่งผลต่อกล่อง ECU ด้วยนะครับถ้าเราปล่อยไว้นานเพราะฉะนั้นนะครับเราแก้ไข3จุดนี้ก่อนนะครับถ้าหายก็คือใช้งานได้ยาวๆครับแต่ถ้ามันมีปัญหาอีกนะครับลองตรวจสอบกล่อง ECU ครับ
และจากการทดสอบนะครับในการสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับหรือการทำงานเครื่องยนต์นะครับมันทำงานได้ดีขึ้นนะครับแต่เรายังรู้สึกว่ามันมีความผิดปกติอยู่ครับเราสงสัยกล่อง ECU ครับแล้วเราก็ถอดกล่อง ECU ออกมาตรวจสอบครับเพราะรุ่นนี้นะครับกล่องมักจะเสื่อมนะครับอุปกรณ์ภายในนะครับชิ้นส่วนภายในกล่องอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะฮะเกิดความเสื่อมสภาพเนื่องจากอายุการใช้งานแล้วก็ สภาพของตัว วัสดุเองนะครับชิ้นส่วนเองที่อาจจะมีปัญหานะครับ จากการใช้งานนะครับหลายคนนะครับผ่านการใช้งานมาระดับนี้นะครับเกิดปัญหาแล้วครับเราจะตัดสินใจนะครับถอดมาดูแล้วก็ทำการซ่อมแซมนะครับกล่อง ECU ใหม่นะครับตอนนี้เราซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับเราทำการจะติดตั้งกลับเข้าไปที่รถแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการติดตั้งแล้วเราจะทดสอบครับติดเครื่องง่ายไหมนะครับมีโค้ดค้างหรือเปล่าอย่างที่ตอนแรกเราเจอนะครับแล้วก็หลังจากที่เครื่องยนต์ติดแล้วเนี่ยนะฮะเราลองติดให้ร้อนเลยแล้วเราลองดับเครื่องและสตาร์ทใหม่ว่ามันสตาร์ทง่ายหรือเปล่า ตอนนี้เครื่องเย็นอยู่นะครับเราสตาร์ทง่ายครับเดี๋ยวเราจะติดเครื่องยนต์ทิ้งเอาไว้เลยนะครับจนร้อนจัดๆเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราดับเครื่องแล้วลองสตาร์ทใหม่อีกทีครับ ตอนนี้เราดับเครื่องยนต์นะครับแล้วจะสตาร์ทใหม่ทันทีเลยนะครับ ปรากฏว่าสตาร์ทง่ายเลยครับสำหรับการแก้ไขปัญหานะครับโอเคครับเคสนี้กลับบ้านได้ครับขอบคุณข้อมูลการซ่อมรถนะครับจาก The Garage Master ครับและใน EP ต่อไปนะครับเราจะพาไปซ่อมรถอะไรโปรดติดตามครับเราเน้นการไล่รถจบนะครับมีปัญหารถยนต์ติดต่อได้ครับ